ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 15 พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออาราโฮยื่นไมค์ถามกาบีเรื่องของอนาคตนะ โดยทางโบรนันอาราโฮรับบทเป็นนักข่าวภาคสนามของบาร์เซโลนาทีวีในการสอบถามอนาคตของกาบี หลังจากนี้ไปจะเอายังไง โดยทางอาซูการาน่าบุกชนะเอสปันยอลไป 4-2 ในศึกลาลิกาสเปนณเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลให้บาร์เซโลนานั้นคว้าแชมป์ลีกไปครองอย่างเป็นทางการ แม้ว่าจะยังเหลือเกมให้ลงสนามอีกเพียงแค่ 4 นัด ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่ 27 ของสโมสรในครั้งนี้ โดยหลังจบเกมการแข่งขันอาราโฮนั้นและก็กาบีเนี่ยให้สัมภาษณ์ผ่านช่องสโมสร ซึ่งทั้งสองรายอารมณ์ดีอย่างมากเลยนะฮะ เพราะเพิ่งจะคว้าแชมป์ลาลิก้ามาครองได้สำเร็จ โดยมีตอนหนึ่งกองหลังชาวอุรุกวัยเนี่ยยื่นไมค์จอปากกาบี ซึ่งกองกลางชาวสเปนก็ได้กล่าวถึงอนาคตของตนเองว่าตอนนี้มีความสุขกับทีมและก็อยากอยู่ต่ออีกหลายปี เพื่อจะประสบความสำเร็จกันในอนาคตอันใกล้นี้ เนี่ยเป็นแชมป์ลีกนะแรกของผมเลยก็ว่าได้ นี่คือสโมสรในฝันของผม ผมหวังว่าผมจะคว้าแชมป์กับที่นี่ได้อีกมากมายหลายรายการ อนาคตของกาบีอยู่บนความไม่แน่นอนหลังจากที่ทางลาลิกาสเปนปฏิเสธการลงทะเบียนด้วยสัญญาฉบับใหม่ นอกจากนั้นผลการอุทธรณ์ศาลก็ไม่ได้รับการคุ้มครองแต่อย่างใดส่งผลให้บาร์เซโลนาต้องเร่งหาทางออกโดยเร็ว เพราะช่วงที่ผ่านมานั้นมีการรายงานมาว่าสโมสรจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด และก็พร้อมเข้าหานักเตะหลังจบซีซั่นนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เอริกเซ่นมั่นใจเกมในบ้านพาผีติดท็อปโฟร์อย่างแน่นอน โดยทางคริสเตียน เอริกเซ่นกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมั่นใจนะว่าทีมจะคว้าท็อปโฟร์ของตารางคะแนนเอาไว้ได้จากผลงานในโอลด์แทฟฟอร์ดในครั้งนี้ โดยปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไป 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ทีมขยับหนีลิเวอร์พูลเป็น 4 คะแนน ในขณะที่เหลือการแข่งขันอีกแค่ 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้โดยเกมที่เหลือของแมนยูจะเป็นการเล่นในบ้าน 2 จากทั้งหมด 3 นัดที่เจอกันกับทางเชลซีและฟูลแลมซึ่งทางเอริกเซ่นก็มั่นใจนะว่าเกมในรังนั้นจะช่วยให้ทีมไปถึงท็อปโฟร์ได้สำเร็จแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยนะคือจบฤดูกาลอย่างแข็งแกร่งโดยสถิติในบ้านที่ยอดเยี่ยมแต่ท้ายที่สุดแล้วแน่นอนว่าในฤดูกาลหน้าเราต้องทำตรงนี้ให้ดีเหมือนกับการเล่นในบ้านแต่เชื่อได้เลยว่ามันจะเป็นฤดูกาลที่สนุกอย่างแน่นอน เรารู้ว่าเรานั้นเก็บแต้มเพิ่มเติมได้จากที่ไหนเพราะว่านี่คือบ้านในตอนนี้เรานั้นรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างมากเมื่อคุณแพ้มา2เกมความกดดันก็ถาโถมเข้ามาแต่เราเองก็แสดงให้เห็นแค่ character และก็คุณภาพภายในจุดที่เราอยู่เราแค่โฟกัสที่ตนเองสำหรับเราแล้วมันคือชัยชนะ3เกมใน3นัดหลังสุดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ แมนยูกระอักสื่อเลี่ยนเผยประธานนาโปลีตั้งค่าตัวโอซิมเฮมสุดโหดเลยนะ โดยสื่อชื่อดังในอิตาลีอย่างทางคอเรียนเดโรสปอร์ตนะฮะเปิดเผยว่าออเรลิโอ เจเรนติสประธานสโมสรนาโปลีตั้งค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮมเอาไว้อย่างสุดโหดหลังที่เจ้าตัวนั้นมีข่าวเชื่อมโยงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเอริกเทนฮากต้องการกองหน้าตัวเป้าเพื่อจะเข้ามาช่วยล่าตาข่ายให้กับทีมในฤดูกาลหน้าโดยมีแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในขณะที่แข้งชาวไนจีเรียก็ถือตัวเป็นตัวเลือกที่พวกเขาจะให้ความสนใจในนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยทางอาริอันโดกาบาบาโซนักข่าวจากทางคอเรียนเดโรสปอร์ตได้ออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดของโอซิเมนโดยระบุว่าหลังจากนี้ไปที่นาโปลีสามารถคว้าแชมป์กันโชเซเรียอาได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปีเดอะรอเลนติสประธานสโมสรได้พูดถึงอนาคตของกองหน้ารายนี้ที่กำลังตกเป็นข่าวกับบรรดาทีมใหม่อย่างทางบาเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด เชลซี และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะว่าเดอะรอเลนติสเนี่ยไม่ต้องการจะขายโอซิมเฮมแต่ถ้าได้ข้อเสนอระดับ 120 ล้านยูโรบวกกับเงินเพิ่มเติมอีก 10 ล้านยูโรก็อาจจะทำให้เขาสนใจก็เป็นได้นักข่าวชื่อดังได้บอกในขณะนี้นะครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ ผีแดงเตรียมจะหวนทาบทามราบิโอตมาร่วมทัพนะ โดยผีแดงยังไม่ตัดใจนะฮะเมื่อเตรียมจะหวนกลับไปล่าตัวอาเดียงราบิโอตห้องเครื่องเลือดน้ำหอมของจูเวนตุสมาร่วมทัพในช่วงเสมอนี้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวเตรียมที่จะหวนกลับไปล่าตัวอาเดียงราบิโอตมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสของจูเวนตุสมาร่วมทัพอีกหนึ่งรอบในช่วงเสมอนี้ โดยกันที่แมนยูเคยพยายามตามจีบราบิโอตมาร่วมทีมแล้วหนหนึ่งแต่ก็ต้องถอยฉากกลับมาแทบไม่ทันเมื่อเจอกับทางเวโรนิกคุณแม่และก็นายหน้าของดาวเตะวัชเปรนี้เรียกร้องค่าเหนื่อยก้อนโตมากถึง10ล้านยูโรหรือราว380ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามล่าสุดทางเลอกิฟสื่อชื่อดังของฝรั่งเศสรายงานข่าวนะว่าแมนยูนี้พร้อมที่จะหวนกลับไปล่าลายเซ็นของราบิโอตกันอีกครั้งและเตรียมที่จะนัดเจรจากับทีมงานของห้องเครื่องเจ้ามาลายภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้โดยนอกจากนี้แมนยูยังน่าจะได้พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยให้กับราบิโอตามที่เจ้าตัวต้องการอีกด้วยเนื่องจากพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวของอดีตดาวเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังหมดสัญญาในถิ่นอาริอันส์อารีนาสเตเดียมหลังจากฤดูกาลนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มูเผยต้องลุ้นหนักดีบาร่าลงยิงห้างขายยานะโดยทางโจเซ่ มูรินโญ่เทรนเนอร์โรม่าเปิดเผยเองว่าต้องรอลุ้นความฟิตของเปาโล ดิบาร่าหัวหอกตัวเก่งในเกมที่ปะทะกับทางเลเวอร์คูเซ่นศึกยูโรปาลีกรอบตัดเชือกนัดที่ 2 ซึ่งดิบาร่านั้นมีปัญหาสภาพร่างกายต่อเนื่องในฤดูกาลนี้และไม่มีชื่อในทีมนัดล่าสุดที่ทางโรม่าทำได้เพียงแค่เสมอโบโลญญาไป 0-0 ในเกมการโชเซเรียอาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งทางโมรินโญ่ก็เตรียมนำทีมลงเล่นนัดสำคัญไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในวันพฤหัสบดีที่ 18 พฤษภาคมนี้หลังจากนัดแรกโรม่าเนี่ยเบียดชนะได้อย่างหวุดหวิดไป 1-0 ซึ่งทางกุนซือชาวโปรตุเกสกล่าวถึงความพร้อมล่าสุดของทีมนะว่าจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมนั้นฟื้นตัวแล้วเขาสามารถลงเล่น 60-65 นาทีในวันนี้แต่ผมถอดเขาออกเป็นเพราะว่าผมต้องการหรือว่าไม่ต้องการจะเสียโควต้าเปลี่ยนตัวตอนที่ทางเซริกบาดเจ็บ โดยเซริกนี้ยังไม่ชัวร์เลยนะสำหรับเกมในวันพฤหัสบดีนี้เช่นเดียวกับทางเบาโรดิบาล่าที่ต้องลุ้นอย่างหนักในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่ามีโอกาสไหมที่ดิบาล่านั้นจะย้ายออกจากทางทีมของน้ำหมู เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ของดีจะพลาดได้ยังไงเทนฮากสั่งแมนยูสอยตัวเก๋าเชลซีหลังสัญญาใหม่ไม่คืบนะโดยนักเตะไม่มีใจจะอยู่เชลซีแล้วแมนยูจะรอช้าอยู่ใหญ่ โดยการนี้เมื่อวันนี้นะครับผมเมื่อทางซันสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะเปิดศึกกับทีมร่วมเมืองอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แย่งคว้าตัวมาเชโอ โควาซิชมิดฟิลด์ของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีการรายงานข่าวนะว่าทางสัญญาใหม่ของโควาซิชและก็เชลซีนั้นยังไม่คืบหน้าและแม้สัญญาจะหมดในช่วงหลังจากปีหน้าแต่ก็มีการรายงานข่าวนะว่านักเตะมีแนวโน้มที่ต้องการจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งคาดการณ์กันว่าบอร์ดบริหารเชลซีจะไม่รั้งไว้อย่างแน่นอนเนื่องจากมีมิดฟิลด์สายเลือดใหม่เข้ามาอยู่ในทีมเยอะมากในเวลานี้และคาดกันว่าจะมีเข้ามาอีกหากได้กุนซือใหม่และคาดกันว่าโควาซิชจะไม่ใช่ตัวหลักของกุนซือใหม่ในครั้งนี้ สำหรับผลงานของโควาซิชในช่วงซัมเมอร์นี้ทำไปแล้ว2ประตูกับอีก2แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด36นัดในทุกรายการ คู่ควรกับฝีเท้าจริงๆแมนยูเตรียมจะเพิ่มค่าเหนื่อยมาร์ติเนสนะ โดยงานนี้ทางลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังแมนยูจะได้รับรางวัลจากสโมสรโดยการอัพค่าเหนื่อยให้เป็น 170,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังทำผลงานเยี่ยมตั้งแต่ย้ายมาจากทางอาแจ็คเมื่อปีที่แล้วโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเตรียมจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทางลิซันโดมาร์ติเนสลาประกันหลังทีมชาติอาร์เจนตินาเพื่อตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามคงต้องรอให้การเจรจาเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรจบลงไปซะก่อนตามการรายงานจากทางเดอะมิเรอร์และก็สื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งกองหลังในวัย 25 ปีย้ายจากทางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับทางปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วโดยค่าตัว 55 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,310 ล้านบาทและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการ เล่นเซนเตอร์แบ็กคู่กับทางราฟาเอลวารานโดยก่อนที่จะมาโชคร้ายบาดเจ็บกระดูกฝ่าเท้าแตกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนต้องพักจนจบซีซั่นจนผลงานที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชพยายามจะผลักดันสโมสรให้เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับทางมาร์ติเนสและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพียงแค่รอให้ตระกูลเกลเซอร์ขายทีมให้ลุล่วงซะก่อนโดยมีแว่วว่าเซอร์เจมส์ แรดคลิฟมหาเศรษฐีของอังกฤษจะเอาชนะซิกยาซิมบินฮามัดอันชานีจากกาตาร์ได้โดยการรายงานข่าวระบุว่าปีศาจแดงจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้มาร์ติเนสจำนวนกว่า 50,000 ปอนด์หรือประมาณ 2.1 ล้านบาทต่อสัปดาห์ส่งผลให้เขาเนี่ยได้เป็น 170,000 ปอนด์หรือประมาณ 7.14 ล้านบาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ